เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะ อยู่กันอีกครั้งกับเกม Bloons Td ภาค หก ครับผม จากคราวก่อนที่เราได้ทำการลุย Daily Challenge ไปโดยการจัดเต็มจัด tier หก ของเจ้าบุมแรงและก็บัคเนียลงมา แสดงพลังได้อย่างล้นเหลือ เหลือเกินจริงๆ โดยเฉพาะ tier หก ของบัคเนียเจ้านี่เก่งกาจเกินไป ไม่เป็นไร เรามาทรมาน กับ Advanced Challenge ชื่อด่านว่าด่าน สี่ นะครับ Round 4 นะครับ ให้เล่นด่าน สี่ อย่างนั้นนะ ปีแต่ tier ศูนย์ทั้งนั้นเลย ขอดูกดหน่อย บลูนร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์พลังชีวิต ห้า โอ้ มันมีให้ห้าแฮะ ให้เล่นแค่ด่าน สี่ ด่านเดียว ชนะคือชนะเลยขายได้ด้วย ด่านนี้มันขายได้ มันไม่ได้แบบว่า selling disable มันไม่มี เพราะฉะนั้นเราสามารถซื้อขายซื้อขายได้นั่นเอง ไป หาวิธีจัดการมันโดยการใช้แค่ tier ศูนย์ครับ ด่าน สี่ กับแต่ความน่ากลัวมันคือ speed speed สูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดูก่อนแล้วกันมันตัวอะไร เนี่ยนะ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> อยากจะค้ำให้ฟันหลุด อืม มันก็ต่อเนื่องดีนะ เราสามารถพลาดพลังชีวิตได้ห้าครับ โอเค โอเค โอ้ยยังมีอีกเหรอเนี่ย โอเค โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร คิด ใคร ดาร์ตเหรอ มันได้แค่ tier ศูนย์นี่นะ ลืม บุมแรง จริงๆก็ไม่เลวนะ ลองดูแล้วกัน อ่ะ ลองดูตรงนี้ ตรงนี้ ลองดู ลองดูเฉยๆ เปิด อ่า โอเค สีแดงมันสู้ได้แบบไม่มีปัญหาเลย ปรับมือได้ไหม ปรับได้ โอ้ย หลุดเยอะ อืม มันสู้กองทัพไม่ได้ กองทัพมันสู้ไม่ได้ งั้นเปลี่ยนตัว นินจาไม่น่าเฮ้ย ดูอิดไม่แน่นะ ดูอิดไม่แน่จริงๆนะ เอาไว้ตรงนี้ ย้ายตำแหน่งนิดนึง นี่ไงการโจมตีแบบ shotgun shotgun มาเยอะก็โดนเยอะ โอ้โห มันมีเวลายิงไม่พอแฮะ โอ้โห หลุดเยอะ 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 คือสีแดงไม่มีปัญหาหรอก สีฟ้านี่นะสิ มันหนา sniper เหรอ สามร้อยห้าสิบ หรือว่า Buccaneer Buccaneer ก็ มีข้อน่ารักหนึ่งข้อครับ มันโจมตีได้สองช่องทาง ถ้าสมมติเราปรับไว้ตรงนี้ สมมตินะ แล้วเราปรับเป็น last ก็ได้อะ ให้มันยิงลงไปอย่างเดียว แบบไม่ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนจุดยิงเลย เพราะว่าเดี๋ยวพอมันยิงใช่ไหมเดี๋ยวมันจะยิงไปข้างหลังด้วย ประมาณอย่างนั้น อันนี้เป็นไอเดียอันนี้เป็นไอเดีย แต่ก็ไม่รอด เฮ้ย แต่เราขายได้นี่ ใช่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 เราขายได้นี่ เรายิงอย่างนี้ไปก่อน เอ๊ะเดี๋ยวผมดูก่อน ถ้าขายได้สามร้อยห้าสิบอ่าสามร้อยห้าสิบใครราคาสามร้อยห้าสิบ เฮ้ย เจ้านี่จริงๆก็ไม่เลวนะ สามร้อยห้าสิบหรอ เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่แหละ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  ผมว่าได้ จะเนี่ยจะยิงแบบว่าจำนวนเยอะๆไปก่อนปาดปาดปาดใช่ไหมพอพอสีฟ้ามันหลุดไปได้เนี่ยผมจะขายเขา โอเคให้มันยิงให้คุ้ม อ่าฮะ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 ไม่หลุดนะไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดชนะแน่ โอเค มันขายได้ดิโอ้โห ถ้าเรานั่นแหละทุกรายละเอียดของการเล่น Advanced Challenge สำคัญมาก ทุกรายละเอียดสำคัญถ้ามันบอกว่าทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้เนี่ยมันมีมันมีเหตุและผลของมันอยู่ถ้ามันขายไม่ได้มันมันคือต้องเลือกดีๆแต่ถ้ามันขายได้อะมันสามารถปรับได้นิดนึงอะไรอย่างนี้นั่นเอง เจ๋งดีจริงๆเลยเอาเป็นว่านะเดี๋ยวผมลองดูอีกวิธีหนึ่งแล้วกัน ถ้าเราใช้เรือดำน้ำตัวนี้เป็นตัวตีก่อน แล้วถ้าเราขายเราได้สองสองแปดอ่ะลองดูเพราะว่าเรือดำน้ำเนี่ยผมเห็นการโจมตีของมันเมื่อกี้ อายาไม่ดีครับไม่ดีเท่าบัคคเนียบัคคเนียดีกว่าเยอะเลย เนาะบัคคเนียดีกว่ามาก บัคคเนียดีกว่าดูจากการพลังการทำลายแล้วไม่มีใครสู้บัคคเนียได้จริงๆเลยแต่บัคคเนีย น่ารักไอ้ตรงที่ว่าเราต้องปรับเป็น last นี่แหละ เพราะว่าการโจมตีเป็นเส้นตรงของมันที่สวยแล้วก็การยิงข้างหลังได้ด้วยผมว่าสอง สอง สองอย่างนี้มันช่วยมันช่วยจริงๆมันช่วยทำให้ระดับของศัตรูมันมันน้อยลงมากเลย แล้วก็ใช้นี่ยิงอาจจะหลุดบ้างไม่เป็นไรเพราะด่านนี้มีพลังชีวิตให้ห้าครับผมหลุดไปบ้างก็ ก็ไม่เสียหายชนะ เรียบร้อย combo เรือดำน้ำกับบัคคเนียแหลมดีจริงๆเลยใช้ได้ ได้รางวัลมาเรียบร้อยแล้ว <laughs> โอ้ย อ่ะเป็นยังไงครับ นี่แหละคืออข้อคิดของเวลาเราเล่น Advanced Challenge นะครับทุกรายละเอียดมันมีมันมีคำใบ้บอกอยู่ แม้กระทั่งบางด่านที่มันบอกว่า ability cooldown เหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้มันจะมีคำใบ้บอกอยู่ว่าตัวไหน เหมาะที่จะหยิบไปเล่น เลือกให้ดีๆมองให้ดีๆมองทุกรายละเอียดแล้วก็เราจะเจอคำตอบได้ง่ายมากขึ้นถ้าสมมติว่าผมแบบ ไม่คิดจะขายอะไรเลยนะคิดจะเล่นแค่ตัวเดียวอะทุกคนก็รู้ว่ามันไม่สามารถที่จะทำได้ แต่ถ้าขายได้ปุ๊บ สบายครับผมประมาณนั้นนั่นเองโอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเองส่วนการเล่นในครั้งนี้ผมPunzaHoneyก็ต้องขอขอบคุณในการรับชมมากๆแล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับผม